สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็วันแม่แล้วนะครับผมก็ยังไงอยากให้ทุกคนนะครับ ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่นะครับ ทั้งวันเลยจริงๆแล้วเนี่ยวันแม่เนี่ยก็คือเหมือนสำหรับสำหรับผมนะเราก็อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนกันก็คือวันแม่เนี่ย คือทุกๆวันเลยแล้วกันรักคุณแม่ให้มากๆนะครับเป็นลูกที่น่ารักนะครับ ใครที่โตแล้วทำงานแล้วนะครับ ก็
ตอบแทนพระคุณแม่ครับ
พาท่านอืมใช่พาท่านออกไปทานข้าวข้างนอกบ้างก็ได้ ใช้เวลากับคนพิเศษนะครับผมของทุกคนเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยให้มากที่สุดนะครับ ผมบอกรักกันนะครับ ไม่ต้องอายเลยง่ายนิดเดียวเอง
ครับสำหรับสำหรับผมนะครับวันแม่คือผมทุกๆปีก็คือก็จะพวงมาลัยมาให้แม่ครับแล้วก็บอกรักแม่แล้วก็อวยพรให้แม่สำหรับผมเนี่ยก็คือวันแม่ก็ไม่ใช่แค่วันที่สิบสองหรอกคือทุกๆวันตั้งแต่ที่เราเกิดจนถึงทุกวันนี้ถือว่าเป็นวันแม่ของเราครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าก็ขออวยพรให้วันแม่ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกๆคนนะครับอยู่กับแม่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวนะครับถือว่าวันที่สิบสองเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยทำให้เขาเต็มที่แล้วก็พาเขาไปเที่ยวพาอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับเขานานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็อยากจะบอกว่าทำทุกวันให้เต็มที่แล้วกันครับ
ครับผม รักแม่ครับ